ครับ สัญญาณปล่อยตัวแล้วนะครับเวลานี้นะครับ เมื่อน้องๆนะครับวิ่งเข้าระยะทาง หกร้อยเมตรนะครับจะมีเสียงสัญญาณระฆังแจ้งเตือนน้องๆว่าเหลือระยะทางอีกสี่ร้อยเมตรนะครับ ครับส่งเสียงปรบมือให้กำลังใจได้นะครับ น้องๆจะได้มีกำลังใจในการทดสอบได้ยินเสียงท่านผู้ปกครองนะครับ
สี่สิบวินาที
ฟูนใส่รองเท้าสีอะไรอ่ะ
คนแรกคน ตอนนี้อยู่คนที่ห้า
อยู่คนที่เท่าไหร่นะ
นั่นแหละนั่นแหละคนที่ขึ้นมาคนที่สามนะเห็นปะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
คนที่สามรองเท้าสีดำๆเนี่ยนะ คนที่สามอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยกำลังจะ
แต่จังหวะ จังหวะก้าวมันดีนะ
ใช่ เนี่ยเห็นปะ
เออจังหวะก้าวมันดีไม่ได้ได้อยู่นะจีว่า ใช่ไหม วันโทรศัพท์จีวางอยู่บนสแตน
หนึ่งนาทีสามสิบวินาที หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
เก่งมาก
หนึ่งสี่ห้าอีกรอบหนึ่ง แล้วยังเต็มอยู่
คุณคิดว่าผม
สองนาที
คุณก็โอเคนะคุณดึงได้ดี
นี่ไงเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวค่อยดูช่วง speed นะ
ใช่
สวยๆเลยคุณเอ้ย ยังไงยังไงก็ไม่หมด
ผู้ปกครองสามารถให้กำลังใจได้นะครับสามารถสอนสเต็ปน้องๆได้นะครับว่าวิ่งสเต็ปไหนตะโกนบอกได้เลยนะครับ
ฟ้าดูจังหวะ ดูจังหวะก้าวดิ ยังไงก็สวย ฟ้ารอบสุดท้ายอย่างวันเนี้ย
สองนาทีสามสิบวินาที
คุณ คุณ มา
สองนาทีสี่สิบวินาที
คุณ แล้วได้ได้ยังไงก็ได้ได้ปะวะ
มาดึงมาดึงมาดึงมานิดเดียว
สองนาทีห้าสิบวินาทีห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามนาทีศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
คุณ ดีนะ ถือว่าดีมาก เก่งมากเก่งมาก
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก